นะครับ หลังจากที่เราบอกว่า accept ไปแล้วนะครับ เขาก็จะส่ง อ่า เรียกว่า term of condition นะครับ หรือว่าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขว่า procedure หรือว่ากระบวนการมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นะเราก็มาดูเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะครับ ซึ่ง คุณคิดว่าการหาเงินลงทุนหรือการหาเงินกู้ต่างประเทศมันมีค่าใช้จ่ายไหมมีนะครับ มีมีของฟรีไม่มีในโลกนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ นะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เป็น commitment processing fee documentation fee นะครับ stamp fee อะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าโอเคละ เรารู้ว่าการเรื่องเอ่อประสานงานระหว่างประเทศ การหาเงินกู้ต่างประเทศมันมีค่าใช้จ่าย ดังนั้นเราก็ต้องเลือก source of fund นะครับ source of fund แล้วก็คู่ค้าที่เราจะทำนะครับว่าเอ่อเราจะไปจ่ายกับบริษัทไหนนะครับ จ่ายทำกับใครนะครับนะผมย้ำตลอดว่าของฟรีไม่มีในโลกนะครับ การที่คุณจะไปหาเงินกู้จากจีนหรือจากยุโรปหรือจากอเมริกาจาก ยู เค ก็ว่าไปอิงลงอิงแลนด์ว่าไปนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายหมดนะฮะซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบนะครับ มาเปรียบเทียบว่าโอเค เราควรที่จะไปจ่ายตรงไหนดีนะครับ อย่างถ้าผมแชร์จากประสบการณ์ตรงของผมเองเนี่ย ผมเลือกที่จะไปจ่ายที่จีนมากกว่า เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากจีนฮ่องกง สิงคโปร์เนี่ย มันก็เป็น hub การเงินของเอเชียอยู่แล้วนะฮะ เป็น hub การเงินของเอเชียอยู่แล้ว ซึ่งหลายบริษัทที่อยู่ใน ยู เค เนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่า correspondent bank อ่ามี bank account มี offshore account อยู่ที่ฮ่องกงสิงคโปร์อยู่แล้วนะฮะที่เป็นตัวแทนเขานะที่เป็นตัวแทนเขา ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเราทำธุรกิจระหว่างประเทศหาเงินกู้ระหว่างประเทศนะจากประสบการณ์เนี่ยผมเลือกไปจ่ายที่จีนดีกว่า เนื่องจากว่าจีนต้นทุนต่ำนะครับ ไปจีนนี่แค่ไม่ถึงสี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ไปจีนเนี่ยแต่ถ้าไปยุโรปไป ยู เค ไปอเมริกาเนี่ยโอ้โหนานนะนานนานแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ กว่าจีนนะฮะจีนนี่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ ค่าใช้จ่ายต่ำกว่า แล้วก็การที่เป็นค่าใช้จ่ายในการไป funding ในการทำงานเนี่ย มันถูกกว่านะครับนะนี่คือแชร์แล้วก็เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่เราทำนะครับ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งบริการนะครับหนึ่ง service ที่เรารับจัดหาเงินกู้อยู่นะครับนะใครที่อยากหาเงินกู้นะครับ จากต่างประเทศเนี่ยเราก็ยินดีให้บริการนะครับนะก็เป็นหนึ่งบริการหนึ่ง service ที่เรา ทำอยู่นะครับ การจัดหาเงินกู้ต่างประเทศนะครับ ก็จะให้คำแนะนำแล้วก็พาหาเงินกู้ต่างประเทศนะครับ step by step นะ ก็ค่อยๆทำไปตาม process ตามกระบวนการที่ loan provider loan ต่างๆที่ที่ เขา offer เรานะครับ เราก็ follow ไปตาม procedure เขานะ แต่ผมแนะนำจีนดีกว่า แนะนำจีนฮ่องกงดีกว่า จีนฮ่องกงสิงคโปร์อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ มันอยู่ใกล้เรานะครับ ต้นทุนการเงินมันต่ำนะก็ต้องทำตั้งแต่ project feed นะฮะ business plan investment plan นะครับ funding แล้วก็ engineering นะครับ เราทำครบเซต complete set นะที่เรียกว่า turnkey นะ นี่คือ service หรือว่าบริการที่เรา ทำอยู่นะครับ ดังนั้น สุดท้ายท้ายสุดนะฮะใครมีโครงการที่น่าสนใจก็ส่งเข้ามาในไทยเอ็นเจลเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมา analyze ดูนะครับ ถ้าโครงการไหนน่าสนใจก็ลองหยิบมาปั้นนะครับ หยิบมาปั้นก็ให้คำแนะนำนะครับ เราก็เป็น consult เองแล้วก็ทำไปด้วยนะครับ สอนไปด้วย ให้คำแนะนำไปด้วยนะครับ เอ่อก็เหมือนเจ้านี้นะผมก็เลือกดีลกับจีนดีกว่านะ เพราะจีนมัน เรามี connection อยู่แล้วนะเรามี เส้นสายเรามี connection กับจีนอยู่แล้วนะครับ มันจะ ทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเราก็ ทีมงานเราก็อยู่จีนอยู่แล้วนะครับ เราทำกับจีนดีกว่านะครับ ที่อื่นก็เสนอมาก็ถ้าเงื่อนไขดีก็รับ ถ้าเงื่อนไขไม่ดีก็เอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ซีเรียสนะฮะ โอเคนะครับ สนใจบริการการจัดหาเงินกู้เป็นที่ปรึกษา consult เงินกู้ก็ ไทย แองเจิล อินเวสเตอร์ ดอท คอม นะครับ สวัสดีครับ